นี้สิมาเว้าเรื่องครอบครัวหนึ่งให้ฟัง เรื่องครอบครัวนี้ก็สิเป็นลักษณะว่าพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงเนาะ ก็พ่อเลี้ยงก็คือจั่งลักษณะว่าเข้ามาอยู่ในครอบครัวนี้น่ะ นานแล้วเนาะ นานแล้วก็จนตั้งแต่ลูกเลี้ยงเนาะ เพิ่นก็มาอยู่กับเมียคนนี้น่ะ ก็คือว่าตั้งแต่ลูกสาวอะอายุ 8 ปี ก็คือเด็กน้อยอายุ 8 ปีนั่นแหละนะ ก็จนกว่า ก็อยู่เลี้ยงดูมาจนอายุ 15 ปีเนาะ อันนี้ก็สิมาเล่าสู่ฟัง อันนี้เรื่องเล่าเด้อทุกคนเด้อ เล่าเพื่อเป็นแนวทางหรือว่าข้อคิดนะคะ ข้อคิด คติเตือนใจก็ว่าไปเนาะ ก็บ่แม่นว่าสิได้ไปแก้ปัญหาครอบครัวหรือว่าไปซ่อยเหลืออิหยังดอกนะคะ สำหรับเรื่องราวนี้ก็เป็นคนรู้จักกันเนาะ ก็เป็นคนรู้จักกัน แล้วก็เลยหยิบเอามาเว้าสู่กันฟังเนาะทุกคนเนาะ เรื่องปัญหาครอบครัวนี่มันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหา ในแต่ละครอบครัวก็จะมีปัญหาแตกต่างกันไปเนาะ แต่ว่าแต่ละครอบครัวมันก็ เฮาก็บ่อยากให้มันเกิดเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่บ่ดีอิหยังจั่งซี้ดอกเนาะพี่น้อง แม่นบ่ ก็ครูก็เลยหยิบเอามาเว้าเล่าสู่กันฟังซื่อๆ เด้อ เพื่ออยากจะให้เป็นคติเตือนใจ แล้วก็อิหยังก็เขาเรียกว่า คล้ายๆ ว่า จักสิว่าจั่งใดดีเนาะ เพราะว่าก็ค่อนข้างที่จะเห็นหลาย เห็นหลายแฮงสำหรับปัญหาระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยง แต่ว่าก็บ่แม่นทุกคนดอกเนาะ บางคนเพิ่นก็ดี เพิ่นก็ฮัก เพิ่นก็ดูแล เลี้ยงดูคือลูกจริงๆ ก็มีเนาะ ก็คือส่วนที่ดีก็ดีไป ส่วนที่บ่ดีก็ยังมีเนาะ เฮาก็เอามาเว้าสู่กันฟัง ก็คือว่าเพิ่นก็เข้ามาอยู่ในครอบครัวอันนี้ก็เป็นเวลาหลายปีนะ จากลูก 8 ปีก็จนอายุ 15 ปีเนาะ แต่ว่าก็บ่มีพฤติกรรมหรือว่าท่าทีหยังที่แปลกไป จนว่าเมียนั้นไว้ใจนั่นแหละเนาะว่า ไว้เนื้อเชื่อใจว่า ก็พอสิ อิหยังก็ล่ะ พอสิพึ่งพาได้ พอสิพึ่งพาได้ พอสิคิดว่าให้มาเป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นหลักเป็นฐานให้ครอบครัว ให้ดูมั่นคงขึ้นเนาะ ทีนี้ก็อยู่กันมาหลายปี มาวันหนึ่ง ลูกก็อายุ 15 ปี ก็คือว่าเป็นสาวส่ำน้อยบ้านเฮานั่นล่ะ กำลังน่ารักเนาะ ก็บ่รู้ว่าอดีตเป็นมาของพ่อเลี้ยงนั้นเป็นมาจั่งใด เมียก็บ่เคยรู้หรอกว่าลาวมีพฤติกรรมอิหยังที่บ่ดีมาก่อนหรือเปล่า เพราะว่าคนเฮาก็คิดว่าไปกันได้ ก็ตัดสินใจเปิดใจอยู่ ก็กินกันเป็นครอบครัวเนาะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่ง เมียก็ด้วยความไว้ใจเนาะ วันนั้นก็บ่รู้ว่าเป็นหยังเมียนั้นเกิดแบบว่า บ่สบายจั่งซี้นะ บ่สบายก็เลยไปหาหมอจั่งซี้ บ่สบายเนาะ ก็ไปหาหมอ ลาวนั่นเป็นไข้ ก็เลยว่าไปหาหมอ หมอก็ตรวจสุขภาพ ก็เห็นว่าสุขภาพลาวนั่น ว่าอิหยังก็ไข้แบบติดเชื้อจั่งซี้นะ ติดเชื้อเลือดอิหยัง ติดเชื้อในเลือดอิหยังจั่งซี้ล่ะ หมอก็เลยว่าให้นอนโรงบาลก่อนเนาะ นอนโรงบาลก่อน เมียลาวก็ว่า เพราะว่าคนก็ปกติ ไข้ก็บ่แรงดอก พอไปโรงบาลเขาตรวจ ก็เห็นว่าบ่ค่อยปลอดภัยจั่งซี้ หมอก็ว่าให้ดูอาการนอนโรงบาลจั่งซี้เนาะ เมียก็ว่าเห็นว่าร่างกายลาวนั่นก็บ่ได้แข็งแรงช่วยเหลือเจ้าของได้จั่งซี้แหม แล้วความเป็นแม่ ความเป็นแม่ก็คือเป็นห่วงลูกหั้นแหล้วว่าปล่อยให้ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียว สิเกิดเหตุหยังขึ้นบ่จั่งซี้ เพราะว่าเป็นผู้หญิง ลาวก็มีครอบครัวกับผัวใหม่ก็บ่มีลูกนำกันหรอก ก็มีเท่านั้นล่ะ มีผู้หญิงคนเดียว ก็เลยว่าให้ผัวนั่นกลับไปอยู่นำลูก กลับไปดูแลจั่งซี้นะ ดูแลลูกซะ เพราะว่าเจ้าตัวเองอะก็อาการก็แข็งแรงดีอิหยังจั่งซี้เนาะ ลาวก็ว่าไปซะ ได้ ก็ไปอยู่ได้จั่งซี้เนาะ ผัวก็ว่าโอเค คันซั้นก็สิเมือหาลูกจั่งซี้ ก็ที่ผ่านมาลาวก็ดูแล ลาวก็เบิ่งแยงดีจั่งซี้ ก็ส่ำแบบ ก็คือกันกับพ่อแท้ๆ จั่งซี้นะ ก็จนว่าเมียไว้ใจอะทุกอย่าง ก็บ่มีเหตุการณ์หรือว่าท่าทีหยังที่แปลกไป พอผัวกลับมาบ้านเนาะ เมียก็อยู่โรงบาล ก็ตามที่คุยกันว่าตามนั้น ผัวก็กลับมา ก็มาอยู่บ้าน อยู่นำลูกเนาะ ก็พอตกกลางดึกมา ซึ่งบ้านก็คือว่าครอบครัวฐานะลาวก็บ่ได้ดีดอก บ้านก็บ่แม่นว่า บ้านก็กั้นห้องลักษณะว่าใช้ตู้เสื้อผ้ากั้น บ่แม่นห้องที่แบบปิดกลอนล็อกประตูเสียอย่างดี ก็คือว่าคนในครอบครัวฐานะก็บ่ดีจั่งซี้นะ ก็พอได้อยู่ไปเนาะ ก็ล่ะ แต่ว่าก็เป็นล็อกห้องพ่อแม่ห้องลูกจั่งซี้เนาะ ก็เป็นสองล็อก ทีนี้ก็เป็นปกติของแต่ละวันนะ ปกติ ก็ถึงเวลากินข้าวกินหยัง อันนี้ก็เป็นเรื่องลูกเล่าให้ฟังตอนเกิดเหตุเนาะ เขาก็ ผู้ใหญ่ก็ถามก็หยังนั่นล่ะ ก็เลย ลูกหั้นก็เลยว่า ก็เข้านอนปกติลูกสาวน่ะ กินข้าวกินหยังแล้วก็อาบน้ำอาบหยัง ลูกสาวก็เข้านอนปกติ พอถึงตอนเที่ยงคืน พอถึงตอนเที่ยงคืน อันนี้ก็เป็นลูกสาวเล่าให้แม่ฟัง ตอนที่เกิดเหตุเนาะ ก็เข้านอนตามปกติ ตามปกติตอนเที่ยงคืน ลูกสาวว่าตอนเที่ยงคืนก็คือว่าเด็กมันก็นอนดึกแหน่ น้องก็ว่านอนประมาณเกือบ 4 ทุ่มอะ คือเล่นโทรศัพท์เล่นหยังไปนี่ล่ะ มันก็หลับไป แล้วทีนี้มารู้สึกโตอีกทีก็ตอนที่รู้สึกว่าคือมีมือคนมาสัมผัสโตเนาะ มันว่าเนาะ มีมือคนมาสัมผัสโต แล้วทีนี้มาสัมผัสโตแล้วก็คือว่ามาจับหน้าอกเนาะว่า แล้วน้องก็ตกใจ ตกใจ แล้วน้องก็ฮ้อง ทีนี้ก็เลยมีมือมาปิดปากเนาะ ว่าปิดปากไว้ ก็บอกว่าบ่ต้องฮ้อง บ่ต้องฮ้อง นี่พ่อเอง ว่าซั้น พ่อเอง บาดนี้ลูกสาวก็เลยถามว่า พ่อเข้ามาหยังในห้อง พ่อเข้ามาหยังในห้องลูก พ่อคือเฮ็ดจั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นจับหน้าอกเนาะ เพิ่นเริ่มจับหน้าอกจั่งซี้เนาะ คือแบบว่ามันหลับหั้นนะ เด็กตกใจ พอสะดุ้งตื่น เพราะว่าพ่อเอง พ่อเอง คือว่าพ่อก็เว้ากับเธอแบบนั้น แล้วก็พฤติกรรมแบบลวนลามนั่นแหละ คือทีนี้ความรู้สึกของลูกผู้หญิง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็โตแล้วนะ โตแล้ว อายุ 14 ปี 15 ปี 15 ปี มันก็มีความรู้สึกแบบว่า ถึงแบบว่าความบ่ปลอดภัยอะเนาะ แล้วทีนี้ลูกสาวก็คือว่ามันบ่ยอมเนาะ แล้วก็แบบว่าตัดสินใจแบบต่อสู้ แล้วก็พอต่อสู้ได้ก็วิ่งออกจากบ้านเลยเด้ ลูกสาวน่ะว่าวิ่งออกจากบ้านเลย ขอความช่วยเหลือ มันก็ทำใจลำบากเนาะ แบบว่าคันมาเจอเรื่องแบบนี้เนาะ วิ่งออกจากบ้านไปขอความช่วยเหลือจากแม่ใหญ่ คันสิเว้าแล้วก็เป็นแม่ของแม่ ก็เอิ้นแม่เฒ่าเนาะ ของแม่เฒ่าจั่งซี้เนาะ แต่ว่าคนอีสานเราก็สิเอิ้นเป็นแม่ใหญ่ไปเลยนั่นล่ะ ก็ไปขอความช่วยเหลือ ก็วิ่งไปก็สิประมาณ 200 เมตร ก็บ่ไกลดอก สำหรับกลางคืน แล้วก็มืดๆ เนาะ ก็วิ่งไป ลูกสาวนั่นก็ไป พอไปถึงแล้วมันก็คือว่าเด็กน้อยมันตกใจ มันย้านเนาะ ก็โตสั่น แล้วบัดนี้แม่ใหญ่พ่อใหญ่ก็ถามว่าเกิดหยังขึ้น เป็นหยังคือมากลางคืนจั่งซี้ แล้วพ่ออยู่ไส เพราะว่าแม่ใหญ่ก็รู้อยู่ว่าพ่อเนี่ยกลับมาอยู่กับลูก เนื่องจากว่าลูกสาวลาวบ่สบายอยู่โรงบาลจั่งซี้นะ ว่าพ่อเนี่ยกลับมาอยู่กับลูก ว่าหลานน่ะมีคนอยู่ มีคนอยู่ แล้วก็บ่ได้มาอยู่นำจั่งซี้เนาะ เพราะว่าก็เห็นเลี้ยงมาแต่น้อย ลาวก็สิบ่คิดถึงข้อนี้แหละ ทีนี้หลานน่ะก็เล่าให้ฟังว่าเรื่องมันเกิดแบบนี้ ว่าหนูย้าน มันก็บอกว่าหนูตกใจแล้วหนูย้าน หนูเฮ็ดหยังบ่ถูก บาดนี้ก็ ตัวพ่อนี่บ่หนีเด้ ตัวพ่อนี่ก็อยู่บ้านปกติ ทำตัวปกติ อยู่บ้านปกติ บัดนี้เนาะ ก็พ่อแม่ พ่อเฒ่าแม่เฒ่าน่ะก็มาถามว่าเรื่องราวเนี่ยที่เกิดขึ้นนี่มันจริงบ่ แต่ว่าก็บ่ทันได้เชื่ออิหยังดอกเนาะกับลูกน่ะ แต่ก็เป็นครั้งแรก ซึ่งลูกนั่นก็บ่เคยเล่าให้แม่ฟังหรอกว่า มีบ้างในบางครั้งพ่อนั่นแบบสายตาแปลกๆ เว้าจาแปลกๆ คือจั่งแบบว่า คือมันเปลี่ยนไปในความรู้สึกพ่อลูกอะ ก็มีบ้าง แต่ว่าก่อนหน้านี้ก็บ่เคยมีพฤติกรรมแบบว่าลวนลามอิหยัง หรือว่าเฮ็ดหยังที่บ่ดีเลย มีครั้งนี้ครั้งแรก แต่ว่าก็โชคดีของเด็กไป คือว่าบ่ได้เกิดเรื่องที่บ่ดีขึ้นกับน้องเขาเนาะ ทีนี้พ่อเฒ่าแม่เฒ่าก็คือว่าเอาอาป้าลุงก็มาคุยกันกับผู้ใหญ่บ้านนั่นล่ะ ก็เอามาคุยกันว่าเรื่องนี้สิเอาจั่งใด เนาะ ลาวก็โทรหาลูกสาวลาวที่อยู่โรงบาลว่าเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น เมียก็แทบบ่อยากเชื่อเนาะ ตกใจ บ่อยากเชื่อ ช็อกกับเรื่องนี้ เมียก็ขอออกจากโรงบาล เนื่องจากว่าลาวอะก็บ่มีอาการหยังมากมาย หมอก็ให้ยาฆ่าเชื้อจั่งซี้เนาะ อาการไข้อิหยังลาวก็ดีขึ้นจั่งซี้นะ ไข้ก็ลดก็หยัง ลาวเลยขอกลับ เนื่องจากว่าอยู่บ้านมีปัญหา ลาวว่า ก็เลยกลับบ้านมาเนาะ กลับบ้านมาทีนี้ก็มาเว้าความกันนั่นแหละ คันสิเว้าแล้วก็คือเว้าความกันนั่นแหละ ก็เว้าความกัน ตัดสินกันว่าสิเอาจั่งใดจั่งซี้เนาะ ฝ่ายแม่ก็สรุปมาฮอดลาวก็คือแบบคนแบบว่ามันเจอเรื่องแบบนี้ก็รับบ่ได้อะ ก็ถือว่าเข้าปะทะกับผัวอย่างรุนแรง ก็ห้ามๆ ทางญาติพี่น้องก็ห้ามไว้ว่า อย่าเฮ็ดแบบนี้ ในเรื่องมันเกิดขึ้นแล้ว ก็คือว่าแก้ปัญหาด้วยทางอื่นดีกว่าจั่งซี้เนาะ ลาวว่า ก็เลยทางฝ่ายเมียก็ตัดสินใจเลิกเนาะ เลิก คือว่าลาวว่าลาวก็รับบ่ได้ แม่นไผก็รับบ่ได้ถ้าเกิดเหตุแบบนี้เนาะ ก็ตัดสินใจเลิก ทีนี้ แต่ว่าก็ถามเนาะ ลาวก็ถามผัวแรกๆ นี่ก็ว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง บ่มีหยังเกิดขึ้น แรกๆ ผัวนั่นก็ว่าลูกใส่ร้าย ลูกใส่ร้าย ลูกหาเรื่องใส่ ว่าซั่น ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังจั่งซี้เนาะ แต่ว่าก็จนมุมหลักฐาน เพราะว่าเพิ่นบีบปากจั่งซี้ มันมีรอยช้ำนะ ตรงแก้มมีรอยช้ำ ก็แรงผู้ชายกับผู้หญิงเนาะ บีบด้วยความตกใจนั่นแหละ ก็เลยเป็นหลักฐานว่าเพิ่นเกิดเรื่องจริงๆ จั่งซี้เนาะ ก็เลยเมียก็ตัดสินใจว่าเลิก แล้วก็จบกันในตอนนั้น ก็คือว่าเรื่องนี้ก็คือเอามาเล่าสู่กันฟังนะทุกคน เล่าสู่กันฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับครอบครัวอื่นๆ เนาะ ที่จริงเฮาก็ต้องระมัดระวังแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ มันค่อนข้างที่จะมีประวัติหลาย มีประวัติหลาย กะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเพิ่นเนาะ ที่เกิดปัญหาหรือเรื่องราวที่บ่ดีแบบนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ มันก็บ่มีไผอยากให้เกิดหรอก แต่มันก็เกิดขึ้นเนาะ มันก็เลือกบ่ได้นะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้กัน มาเล่าสู่กันฟังนะทุกคน กะไผมีความคิดเห็นจั่งใดก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ เจอกันคลิปหน้า ฝากช่องจักเล็กน้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เด้อ กับช่องน้อยๆ เพิ่งจะมาสร้างตัวในช่องทางนี้ ขอบอกขอบใจหลายๆ